โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ครับ ผมจารย์ออสตินนะครับ ก็ วันนี้เป็นวัน อังคารนะครับที่ 19 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 25 นาทีนะครับ ก็ เป็นคู่ gbpjpy นะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็หลังจากที่ลงมาชนแนว support แนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับที่ เราคาดการไว้นะครับ ที่ Fibo 50 นะครับ ราคาก็ ปรับตัวดีดขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นแท่ง day นะครับ เรามาดูแท่ง 4 ชั่วโมงกันนะครับ ก็เป็นหลักการวิเคราะห์แบบบางทีก็ไม่ต้องซับซ้อนมากนะครับ แต่ว่าเป็นหลักการทำกำไรที่ง่ายๆไม่ต้องเทพมากนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่านะครับ กราฟตรงนี้นะครับ พอ จุดเนี้ย ถ้าเราเข้าบริเวณ เนี้ย Fibo เนี่ย ก็ค่อนข้างที่ได้ราคาค่อนข้างดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับ 200 กว่า pip แล้วนะครับ แล้วราคาก็มีการ เบรกเส้นนี้ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะ ย่อลงมา test เส้นนะครับ แล้วก็อาจจะปรับตัวขึ้นไปครับ พอเบรกเส้นนี้นะครับ อันนี้ ก็เราก็คาดการณ์ไปนะครับ ถ้าเรา วางแผนนะครับ วางแผนดีๆเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ take profit นะครับ วาง TP ไว้นะครับ แบ่งจุดนะครับ แต่ถ้า ในมุมมองภาพ ที่ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่จะกลับไป test บริเวณเนี้ย อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปอีกนะครับ ก็ต้องติดตามกันไปนะครับ อย่างถ้าเวลาที่ถ้าเกิดว่าเรา วิเคราะห์ fundamental เสร็จแล้วนะครับ ในภาพของภาพใหญ่ ในอนาคต เราก็ต้องมาลุ้นดูว่าเฟดจะทำอะไรต่อนะครับ คิดว่า คิดว่า เราจะต้องเดานะครับ ถ้าเพิ่มดอกเบี้ยตอนนี้ไม่น่าจะดีแน่นะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น ในอนาคตผมคิดว่า ดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมาเยอะเนี่ยน่าจะมีโอกาสอ่อนค่าในระยะยาวนะครับ ถ้าเราเข้าในจุดที่ ค่อนข้างได้เปรียบเนี่ย นะครับ เรามีโอกาสที่จะ ถือยาวได้นะครับ แบ่งเป็นไม้สั้นกลางยาวนะครับ เพราะว่าเราจะได้กินเต็มคำด้วยนะครับ อยู่ที่แผนการเทรดของเรา นะครับ อย่างตรงนี้ผมให้ดูนะครับ ใน chart pattern เนี่ยถ้าดูใน time frame 1 ชั่วโมงนี้เป็นรูปแบบการกลับตัวที่เรียกว่า head and shoulder นะครับ นี่เป็นไหล่เหมือน head and shoulder นะครับนี่ไหล่ ไหล่หนึ่งนะครับ หัวนะครับแล้วก็ไหล่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วราคาก็ break neckline ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ break เส้น trend line นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ โอเคนะครับ ก็ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่อาจจะแวะผ่านมาโดยไม่ได้ตั้งใจมาเห็นคลิปนี้ก็อาจจะทำกำไรไปพอสมควรนะครับ หรืออาจจะทนถือหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่างในตลาดนี้ค่อนข้างที่จะมีความผันผวน เพราะฉะนั้นเราจะมีแผนสั้นกลางยาวนะครับ นี่บอกแบบไม่กักเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ บางครั้งเนี่ย อาจารย์ผมคนหนึ่งนะบอกว่าบางครั้งเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรที่มันยากเกินไปและซับซ้อนเกินไปนะครับ ใช้เราดูสถานการณ์นั้นๆว่าเราเหมาะที่จะใช้อะไรนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ